สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ แจ้งอสมสามเรื่องสำคัญ ฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ จะได้ประโยชน์อย่างสูงสุดจากการมาดูมาฟังคลิป ของเรานะครับ เรื่องที่หนึ่งครับ สมาคมชกสอสมแห่งประเทศไทยแจ้งข่าว คือสมาคมได้ทำการเปลี่ยนแปลง แบบฟอร์มใหม่นะครับ เขาเรียกว่าแบบฟอร์มเปลี่ยนแปลงผู้รับผลประโยชน์ ชกสอสมใหม่ โดยมติคณะกรรมการสมาคมชกสอสมเมื่อวันที่สี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าด้วยเรื่องเปลี่ยนแปลงแบบฟอร์มชกสจุดอสมจุดสาม หรือในวงเล็บ เอกสารใบเปลี่ยนแปลงผู้รับผลประโยชน์ อันนี้เขาจะใช้เอกสารแบบฟอร์มใหม่นะครับ ใช้ยังไงครับ คือถ้าใครจะเปลี่ยนแปลงผู้รับผลประโยชน์นี่ ต่อไปนะ ใช้แบบฟอร์มใหม่นี้ แบบฟอร์มใหม่นี้จะระบุว่ายกเลิกผู้รับผลประโยชน์เดิมทั้งหมดก่อนเลยก่อนหน้านี้นะครับ ตอนเราสมัครเราใส่ชื่อใครเป็นผู้รับผลประโยชน์ ถ้าใช้แบบฟอร์มนี้มาเปลี่ยนแปลงผู้รับผลประโยชน์นั้นนะครับ แบบฟอร์มนี้จะระบุว่าเปลี่ยนแปลงผู้รับผลประโยชน์เดิมทั้งหมดก่อนหน้านี้เลยนะ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็นคนใหม่ดังต่อไปนี้เลย เพราะฉะนั้นพอเปลี่ยนเป็นคนใหม่ดังต่อไปนี้นะครับ ผู้ที่จะเปลี่ยนแปลง ผู้รับผลประโยชน์ก็จะต้องนำเอกสาร ที่เกี่ยวข้องสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านของผู้รับผลประโยชน์ใหม่ทั้งหมดแนบด้วย แล้วก็กรอกรายชื่อ และก็ข้อมูลสำคัญของผู้รับผลประโยชน์ใหม่ทั้งหมดลงไป พอเปลี่ยนแปลงพอใบนี้ พอใบเปลี่ยนแปลงนี้ส่งไปถึงสมาคมนะครับ สมาคมจะยึดตามใบนี้เป็นสำคัญเลยว่าผู้รับผลประโยชน์ใหม่จะจะตามใบนี้นะครับ จะตามใบที่ใหม่นี้นะครับ สามารถดาวน์โหลดเอกสารใบเปลี่ยนแปลงที่เว็บไซต์สมาคมชกสอสมแน่นอนครับพี่น้องอสมก็จะต้องไปพึ่งคุณหมอรพสตของท่านนะครับ เพราะว่าเวลาไปทำนี่ ไปทำเรื่องเปลี่ยนแปลงผู้รับผลประโยชน์สมาชิกชกสอสมแห่งประเทศไทยนี่ก็จะต้องไปติดต่อคุณติดต่อคุณหมอรพสตอยู่แล้ว คุณหมอรพสต ดาวน์โหลดแบบฟอร์มมาให้เราก็กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนพร้อมแนบเอกสารนะครับ พร้อมยืนถือ ถือแบบฟอร์มที่กรอกครบถ้วนแล้วเนี่ยแล้วเซ็นชื่อแล้วเนี่ยและเจ้าที่เขาเซ็นชื่อเป็นพยานด้วยนะครับ เจ้าที่รพสตเนี่ยยืน ยืนถือถือแบบฟอร์มนี้ถ่ายรูป รูปถ่าย เป็นกระดาษ เอ สี่ ขนาดหนึ่งนิ้วเนี่ยก็จะ ของผู้เปลี่ยนแปลงผลประโยชน์นี่ถือถือแบบฟอร์มที่กรอกรายละเอียดพร้อมเซ็นชื่อแล้วเนี่ยก็ต้องส่งไปสมาคมชกสอสมด้วยนะครับ และทีนี้ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าสมาคมเปลี่ยนให้แล้วนะครับ สมาคมแจ้งว่าผลการเปลี่ยนแปลงจะแจ้งผ่านไลน์เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสมาชิกชกสสมและเป็นเพื่อนทางไลน์กับสมาคมชกสสมก็ดูได้ทางไลน์เขาบอก เดี๋ยวรายละเอียดดูตรงไหนเดี๋ยวจะเอามาให้ดูให้ฟังคลิปหน้านะครับ แล้วเขาบอกว่า ดูได้ที่หน้าเว็บไซต์ดูดูได้ที่หน้าเว็บไซต์น่าจะเป็นที่ ตรงที่ตรวจ ตรวจสถานะส่งเอกสารนั่นแหละครับ หรือรายละเอียดอื่นๆสอบถามคุณหมอรพสตของท่านเขาทราบนะครับเอาไปดูแบบฟอร์มกันครับมันมีหน้าตาเป็นอย่างไรแบบฟอร์มใหม่นะครับ
แบบฟอร์มนี้เขาเรียกว่า
แบบฟอร์มนี้เขาเรียกว่าชกสจุดอสมจุดสามนะครับ
หรือชื่อว่า
หรือชื่อว่าหนังสือแจ้งขอเปลี่ยนผู้รับ
สงเคราะห์
เงินสงเคราะห์นะ
ก็คล้ายๆเดิม
ก็คล้ายๆเดิมนั่นแหละครับก็กรอกข้อมูลผู้ที่จะเปลี่ยน
กรอกข้อมูล ข้อมูลสมาชิก
ข้อมูลสมาชิกผู้ที่จะเปลี่ยนกรอกเลขสิบสามหลัก
กรอกเลขสามหลัก สมาชิกผู้ที่จะเปลี่ยน
สมาชิกผู้ที่จะเปลี่ยนนะครับ
หมายถึงคนที่เป็นสมาชิก
หมายถึงคนที่เป็นสมาชิกชกสสมนะครับ
ก็
ก็
บ้านเลขที่
ใส่บ้านเลขที่หมู่ที่อำเภอจังหวัดรหัสไปรษณีย์เบอร์โทรถ้ามีนะใส่เข้าไป
จังหวัด
นะ
จากนั้นนะครับ
จากนั้นนะครับ
แบบฟอร์มนี้เขาบอกว่า
แบบฟอร์มนี้เขาบอกว่าข้าพเจ้ามีความประสงค์ที่จะขอเปลี่ยน
ผู้รับเงินสงเคราะห์
ผู้รับเงินสงเคราะห์ทุกคนที่มีชื่อในใบสมัคร
และหนังสือเปลี่ยนแปลง
และหนังสือเปลี่ยนแปลงผู้รับผลประโยชน์
ผู้รับเงินสงเคราะห์
ผู้รับเงินสงเคราะห์ถ้ามี
ถ้าใครเคย
คือถ้าใครเคยส่งชื่อใครในใบสมัครหรือมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วนี่
หรือมีการเปลี่ยนแปลง หน้านี้
ก่อนหน้านี้
ถ้ามาเปลี่ยน
ถ้ามาเปลี่ยนแปลงอีก
จะยึดตาม
เขาจะยึดตามใบนี้
โดยใบเก่า
โดยใบเก่ายกเลิกให้ไม่มีสิทธิ์
และในใบนี้
และในใบนี้ระบุชื่อผู้มีสิทธิ์คนใหม่ดังนี้เลย
ชื่อ ใส่ชื่อ
ก็จะใส่ชื่อคนใหม่เข้าไปเลยนะครับ
ไปเลยนะครับ แล้วก็กรอกเลข
แล้วก็กรอกเลขประชาชนสิบสามหลัก
ใส่ชื่อเกี่ยวข้องเป็นอะไร
ใส่ชื่อเกี่ยวข้องเป็นอะไรเบอร์โทรที่อยู่ปัจจุบันนะครับกรอกเลขประชาชนสิบสามหลัก
ทีนี้ข้อความใน
ทีนี้ข้อความในใบนี้ระบุว่า
ถ้าคนใด
ถ้าคนใดตายไปก่อนข้าพเจ้า
ผู้นั้น
ผู้นั้นเป็นอันหมดสิทธิ์
หมดสิทธิ์ คือถ้าผู้รับ
คือถ้าผู้รับผลประโยชน์นี่
เสียชีวิต
เสียชีวิต
ก่อนสมาชิก
ก่อนสมาชิกชกสสมเสียชีวิตนะครับ
ในใบเปลี่ยน
ในใบเปลี่ยนแปลงผู้รับผลประโยชน์นี้เขาบอกว่าถ้า
คนใดตายก่อน
คนใดตายก่อนข้าพเจ้าผู้นั้นเป็นอันหมดสิทธิ์
และหากมีเงินสงเคราะห์ล่วงหน้า
และหากมีเงินสงเคราะห์ล่วงหน้าเหลืออยู่
ก็มอบ
ก็มอบให้แก่ผู้มีสิทธิ์ดังกล่าวข้างต้น
ข้างต้น ข้าพเจ้าได้ทำการ
ข้าพเจ้าได้ทำการเปลี่ยนแปลงนี้ด้วยตนเองและมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์และได้ทำต่อหน้าเจ้าหน้าที่
หน้าเจ้าหน้าที่ ก็ลงชื่อสมาชิก
ก็ลงชื่อสมาชิกผู้ขอเปลี่ยนแปลงนะครับ
ลายเซ็นตรงนี้
ลายเซ็นตรงนี้
ชื่อเต็ม
ชื่อเต็มตรงนี้มีนายมีนางนามสกุลด้วย
มีนายมีนาง ด้วย นี่เป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ตรงนี้เป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
รพสตของท่าน
รพสตของท่านลงชื่อเป็นพยาน
ชื่อเต็ม
ในวงเล็บชื่อเต็มแล้วก็เบอร์ติดต่อด้วยนะครับ
ทีนี้
ทีนี้เอกสารที่เกี่ยวข้องนะครับ
เอกสารที่เกี่ยวข้อง ก็ต้องส่งไปด้วย
ก็ต้องส่งไปด้วยนะครับส่งไปสมาคมชกสสม
สำเนาบัตรประจำตัว
สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้สมาชิกผู้ขอเปลี่ยนนะครับ
รูปถ่าย
รูปถ่ายนะครับ
รูปถ่ายที่ยืน
รูปถ่ายที่ยืนถือเอกสารนี่แหละ
ถ่ายเป็นเอ
ถ่ายเป็นกระดาษ
สี่
เอ สี่เจ้าที่เขาจะทำให้นะครับรปสตเขาจะทำให้
เจ้าที่เขาจะทำ ต่อเขาจะทำสำเนาบัตรประจำตัว
สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน
เจ้าที่ผู้เป็นพยาน
เจ้าหน้าที่ผู้เป็นพยานลงชื่อสำเนาถูกต้องด้วยก็แนบไป
สำเนาบัตรประจำตัว
สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน
บ้าน ของผู้รับผลประโยชน์
ของผู้รับผลประโยชน์รายใหม่ทุกคนตามที่ระบุไว้ในใบนี้นะครับ
ส่งไปสมัคร
นี่ก็ส่งไปสมาคมนะครับ
เป็นแบบนี้นะครับ
เป็นแบบนี้นะครับ
วันนี้
ทุกวันนี้ ต่อไปเป็นเรื่องที่สองครับ การตรวจสอบยอดค้างชกสสมผ่านไลน์ ก่อนหน้านี้เราเคยทำคลิปแล้วบอกว่า ถ้าตรวจสอบยอดค้าง มันจะมี คิว อาร์ Code ขึ้นมาให้สแกนจ่ายได้ ถ้าท่านใดทำดูแล้วมัน มันไม่มี คิว อาร์ Code ขึ้นมามันแสดงขึ้นมาเฉพาะยอดค้างจ่าย ก็ให้ใช้วิธีฝากเงินเข้าบัญชีธนาคารก่อนวันหักครับ สมมติว่า หักครั้งหน้าวันที่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ต้องฝากเงินเข้าบัญชีที่จะให้หักนั้นก่อนวันที่สิบห้านะครับ โดยการตรวจสอบยอดค้างผ่านไลน์ชกสสมต้องเป็นเพื่อนทางไลน์กับสมาคมชกสสมก่อนโดยการสแกน คิว อาร์ Code นี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะ เพิ่มเพื่อนด้วย ไลน์ ไอ ดี นี้ก็ได้เพิ่มเพื่อนด้วย ไอ ดี ไลน์ แอท ซี เอช เอ พี เอ ก็ได้นะครับ เอามาทบทวนวิธีทำให้ดูอีกครั้งนะครับ เมื่อท่านเป็นเพื่อนทางไลน์กับสมาคมชกสสมแห่งประเทศไทยแล้วนะครับก็กดเข้าไลน์นะครับ จากนั้นก็กดแชทกับไลน์ชกสจุดอสมแห่งประเทศไทยตามที่เราเป็นเพื่อนนะครับ จากนั้นก็กดตรวจสอบสมาชิกครับ จากนั้นก็กดตรวจสอบยอดค้างนี่แหละครับก็จะโชว์ยอดค้างขึ้นมาใครค้าง ใครไม่ค้างก็เขาจะบอกว่าไม่มียอดค้างทำนองนี้นะครับ ทีนี้ถ้าใครไม่มี คิว อาร์ Code เด้งขึ้นมา เขาบอกว่าถ้ามี คิว อาร์ Code ขึ้นเด้งขึ้นมาเนี่ยใช้แอปธนาคารอะไรก็ได้ สแกนจ่าย คิว อาร์ Code นั้นนะครับเขาบอก ถ้าใครทำแล้วไม่มี คิว อาร์ Code ก็ให้นำเงินตามจำนวนที่ค้างเนี่ยไปฝากเข้าบัญชีธกสบัญชีที่จะให้หักธกสอสมนั่นแหละครับโดยฝากเข้าก่อนวันหักยกตัวอย่างถ้าจะให้หักวันที่สิบห้ากรกฎาคมหกแปดที่จะถึงนี้ต้องฝากภายในไม่เกินวันที่สิบสี่กรกฎาคมสองห้าหกแปดตามที่ตนเองค้างด้วยนะครับ ต่อไปเรื่องที่สามครับ เรื่องการตรวจสอบรายชื่อ คู่สมรสอสมที่สมัครเป็นสมาชิกชกสสมที่รับรองเป็นสมาชิกชกสสมแล้วก็คือคู่สมรสที่สมัครไปแล้วและรับรองเป็นสมาชิกแล้วแต่ยังเป็นสมาชิกไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะว่าจะเป็นสมาชิกสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อพ้นหนึ่งร้อยแปดสิบวันนับจากวันบรรรับรองเป็นสมาชิก คนที่สมัครในเดือนเมษายนนะครับ ใบสมัครไปถึงในเดือนเมษาเขารับรองช่วงต้นเดือนพฤษภาเราจำวันที่ไม่ได้นะครับรับรองเป็นสมาชิกเสร็จแล้วพอกลางเดือนพฤษภาเนี่ยเขาจะหักเงินจากอสมเพราะว่าคู่สมรสอสมที่สมัครใหม่นี่เขาหักจากบัญชีอสมนะครับบัญชีที่รับค่าบริการนั่นแหละหักหนึ่งร้อยบาทเฉพาะค่าสมัครนะครับกลางเดือนพฤษภาเสร็จแล้วจะเป็นสมาชิกสมบูรณ์ในเดือน ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนหกแปด กลางเดือนพฤศจิกายนหกแปดจึงจะเริ่มหักค่าบำรุง ค่าบำรุงรายปียี่สิบห้าบาทและหักเงินช่วยเพื่อน ช่วยสมาชิกเสียชีวิตนี่หักรอบพฤศจิกายนหกแปดนะครับจะหักเท่าไหร่ก็ต้องรอฟังข่าว ส่วนในระยะนี้จะไม่หักอะไรเลย จะหักเฉพาะกลางเดือนพฤษภาไปแล้วหนึ่งร้อยบาทก็เงียบไปเลยนะครับเพราะต้องรอให้ครบหนึ่งร้อยแปดสิบวันก่อนจึงจะมีการหักอื่นๆและเป็นสมาชิกสมบูรณ์คำว่าเป็นสมาชิกสมบูรณ์ก็คือเริ่มคุ้มครองนะครับ เริ่มคุ้มครองราวๆ วัน ต้นต้นเดือนพฤศจิกายนจำวันที่ไม่ได้เพราะว่าเราจำวันที่รับรองไม่ได้นะครับมันเป็นเดือนก่อนนะครับ อันนี้กลุ่มหนึ่งนะครับอีกกลุ่ม ส่งใบสมัครไปถึงสมาคมชคสสมในช่วงเดือนพฤษภาคมหกแปดเขาเอาเข้าที่ประชุมรับรองเป็นสมาชิกเมื่อสี่มิถุนายนหกแปดนะครับ จะเป็นสมาชิกสมบูรณ์วันที่เจ็ดธันวาคมหกแปดวันที่สิบสามมิถุนายนหกแปดที่ผ่านมาหักหักอสมหนึ่งร้อยบาทนะครับอันนี้เขาหักจากบัญชีอสมหักเฉพาะค่าสมัคร วันที่เจ็ดพฤษภาวันที่เจ็ดธันวาคมหกแปดจึงจะเป็นสมาชิกสมบูรณ์คือเริ่มคุ้มครอง กลางเดือนธันวาคมจึงจะเริ่มหักเงินช่วยเพื่อนและหักค่าบำรุงรายปีปีหกแปดยี่สิบห้าบาทนะครับ วันนี้จะบอกวิธีตรวจสอบรายชื่อ รายชื่อว่าคู่สมรสอสมเนี่ย ที่เป็นสมาชิกชกสมที่ไม่เป็นสมาชิกยังเป็นสมา ยังเป็นสมาชิกไม่สมบูรณ์นั้น ดูรายชื่อได้ตรงไหนอะไรยังไงดูครับ นี่สมมติว่าเป็นโทรศัพท์ของพี่น้องอสมครับ ก็เชื่อมต่อเน็ตหรือเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับเลื่อนหน้าจอหา Google Chrome Google Chrome จะเป็นสีขาวแบบนี้ครับ และมีตัว G ตัว G สีแดงสีเหลืองสีเขียวสีน้ำเงินเป็นแบบนี้ตามลูกศรชี้นะครับ พอเจอตัวนี้แล้วก็ให้เอามือกดตรงนี้มันก็จะเป็นกระพริบกระพริบ จากนั้น ให้พิมพ์ชกสเว้นวรรคอสมเข้าไป เพียงแค่พิมพ์ชกสแล้วก็เว้นวรรคอเท่านั้นเองเท่านั้นเองแหละครับก็จะมีตัวหนังสือขึ้นมาให้เลือกมากมายมีชกสเว้นวรรคอสมชกสเว้นวรรคอสมจุดคอม ก็ เอามือกดที่ตัวอักษรที่มันโชว์ขึ้นมาเยอะๆนี่ตัวไหนก็ได้นะครับสองตัวแรกนี่ชกสเว้นวรรคอสมนี้ก็ได้ตามลูกศรชี้ชกสเว้นวรรคอสมจุดคอมนี่ก็ได้แต่ก่อนที่จะมีตัวหนังสือขึ้นมาเราต้องพิมพ์ใน Google Chrome ก่อน ที่มันเป็นกระพริบเนี่ยพิมพ์ชกสเว้นวรรคอพิมพ์แค่นี้มันก็จะมีขึ้นมาให้เลือกเราก็กดตัวนี้ก็ได้ครับกดตัวหนังสือตัวนี้ก็ได้เอามือกดตามลูกศรชี้หรือจะกดตัวนี้ก็ได้ครับกดตุ๊บเข้าไปเลยนะครับ หน้าจอก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปให้เอามือกดตัวหนังสือสีฟ้าชกชกสจุดอสมนี่แหละครับเอามือกด กดที่ตัวหนังสือนี่เลยตามลูกศรชี้นะครับ ก็จะเข้าไปเว็บไซต์สมาคมชกสสมแห่งประเทศไทย พอเข้ามาถึงตรงนี้ให้เอามือกด สีส้มที่มีกากบาท กด YouTube นี้ออก เพราะว่าอยู่อยู่ในเว็บไซต์นี้เขาจะมี YouTube สอนวิธีสมัครคู่สมรสอสมเป็นสมาชิกชกสสมใครอยากดูก็ได้ใครไม่อยากดูก็กดตรงนี้ออกครับตามลูกศรชี้นี่ครับกดสีส้มนี้ออกกดกากบาทสีส้มนี้ออก ก็จะเข้าเว็บไซต์นะครับจากนั้นก็เลื่อนหน้าจอขึ้นเรื่อยๆเพื่อดูข้อมูล เลื่อนมาจนเห็นตรงนี้ครับตามลูกศรชี้นะครับเขาจะมี สีเทาๆและตัวหนังสือไม่ค่อยชัดเท่าไหร่มีบอกว่ารายชื่อรับรองคู่สมรสและเจ้าหน้าที่ สองศูนย์สองห้านี่แหละครับก็มือกดตรงนี้ปั๊บนะครับ พอมือกดตรงนี้ปั๊บ เขาก็จะเห็นรายชื่อรับรองสมาชิก คู่สมรสและเจ้าหน้าที่ปีสองห้าหกแปดก็จะเป็นเดือนพฤษภาคมก่อน ผู้ที่ถูกรับรองเป็นสมาชิกในเดือนพฤษภาคม พี่น้องอสมอยู่เขตสุขภาพไหนนะครับก็กดดูตามเขตสุขภาพนั้นนะครับ คือ เดี๋ยวจะต้องขึ้นคลิปให้ดูอีกคลิปหนึ่งว่าอสมท่านใดอยู่เขตสุขภาพใด นะครับ จังหวัดไหนอยู่เขตสุขภาพใดก็กดกดตรงนั้นเอามือกดเขตสุขภาพที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดถึงสิบสาม กดขึ้นมาปั๊บมันจะมี ลิงก์ให้ดาวน์โหลด รายชื่อมาอ่านนะครับก็ดูรายชื่อได้ตรงนั้นว่าใครที่เป็นสมาชิกชกสสมไปแล้วและรอให้รอเขาให้ครบหกเดือนให้เป็นสมาชิกสมบูรณ์นะครับเขตสุขภาพที่หนึ่งก็กดตรงนี้เขตสุขภาพที่สองก็กดตรงนี้นะครับ เขตสุขภาพที่สามเขตสุขภาพที่สิบสามเนี่ยรู้สึกจะเป็นกรุงเทพนะครับเขตสุขภาพที่สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยเป็นภาคใต้นะครับ เขตสุขภาพที่แปด เก้า สิบเนี่ยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเท่าที่เท่าที่จำได้ นะครับ ต่อไปก็เลื่อนหน้าจอขึ้น ก็จะเห็นรายชื่อคู่สมรส รับรองมิถุนายนหกแปดใครที่รับรองเป็นเป็นสมาชิกไม่สมบูรณ์มิถุนายนหกแปดจะเป็นสมาชิกสมบูรณ์เจ็ดธันวาคมนะครับกดดูรายชื่อได้ตามเขตสุขภาพที่หนึ่ง เขตสุขภาพที่สอง สาม สี่ ห้าไล่ไปเรื่อยจนเขตสุขภาพที่สิบสาม ท่านคิดว่าท่านเป็นอสมเขตสุขภาพใดก็กดที่เขตสุขภาพนั้นนะครับ เดี๋ยว สำหรับท่านใดที่ดูทาง Facebook นะครับ Facebook อนุสรณ์หนองบัวชุมนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นคลิปให้ดูอีกคลิปหนึ่งว่าเขตสุขภาพที่หนึ่งมีจังหวัดใดบ้างเขตสุขภาพที่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สามมีจังหวัดใดบ้างนะครับ ส่วนผู้เคยดูทาง YouTube นะ เคยดูทาง YouTube นี่เราเคยทำคลิปให้ดูแล้ว ว่าอสมท่านใดอยู่เขตสุขภาพที่ไหนมีจังหวัดอะไรบ้างอันนี้เราเคยทำคลิปให้ดูแล้วไปดูคลิปย้อนหลังนะครับสำหรับคนที่อยู่ดูคลิปทาง YouTube นะครับว่าท่านเป็นอสมจังหวัดไหนอยู่เขตสุขภาพเท่าไหร่นะครับ อ้าวก็กดดูตามเขตสุขภาพนะครับก็จะทราบว่า ใครบ้างที่ถูกรับรองเป็นสมาชิกแล้วสำหรับคู่สมรสอสมที่สมัครเข้ามานะครับ สำหรับคู่สมรสอสมนะครับ ยังมีสิทธิสมัครถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าหากว่าไม่เข้าใจทำไม่ได้ติดต่อคุณหมอรพสของท่านด่วนนะครับ อีกเรื่องครับก่อนนอนวันนี้ครับแจ้งข่าวกันใครที่ยังไม่ส่งรายงานอสมหนึ่งเพื่อรับค่าเผยการโอน สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ ยังส่งได้ทันส่งภายในไม่เกินหกทุ่มยี่สิบห้ามิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือว่าท่านยังส่งรายงานอสมหนึ่งทันมีสิทธิ์รับค่าเผยการนะครับ ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ